เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คุณผู้ชม Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวรองท็อปนะครับ ราคาแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ใครสนใจดูให้จบคลิปนะครับ เพราะสภาพมาแบบนี้เลย ยังไม่ได้ทำสปาขัดสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ยางนะครับน้องเป็นปี ยี่สิบ แต่ได้ยางปี ยี่สิบสาม ของโยโกฮาม่าเรียบร้อยแล้วนะ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กสี two-tone นะครับ สิบเจ็ด นิ้ว สภาพสวยงามมากเลยข้างในนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะพี่เนาะเบาะหนังตึงเปรียไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาด ไมล์แค่ หกหมื่นหกพัน เท่านั้นนะ ใครอยากได้รีบมาจัดเลยนะครับ ไม่ได้อยู่นานๆชัวร์นะครับพี่น้องนะพวงมาลัยไม่มีถลงถลอกใดๆทั้งสิ้น มี cruise control กล้องถอย paddle shift ออปชั่นเขามีให้ครบหมดแล้ว และที่สำคัญนะครับข้างหลังนะ ปรับพับแบบนี้ได้เลยนะพี่อเนกประสงค์มากๆ ใครอยากได้นะครับ รีบมาจัดเลยนะ ใครยังไม่มีรถครอบครัว คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ด้วยซ้ำนะครับ และที่สำคัญเดือนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปี หรือว่าใครเครดิตดี มีดีกว่านั้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สาม ปี สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจ Honda HR-V นะ วันนี้เรามีตัวน้องเข้ามาใหม่นะครับ สีขาวด้วยเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวรองท็อปแล้วนะครับนะ ออปชั่นเขาให้มาเพียบเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ชมให้จบคลิปนะครับ เพราะเดี๋ยวผมข่าวตีที่ปรึกษาของเพชรยนต์นะครับ พารีวิวเองนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับสำหรับใครที่ดูรถมือสองไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมชี้เองนะครับ ว่าจุดไหนที่ควรดูบ้างนะครับ อันนี้เป็นรถแรกเข้าเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยรู้เปล่าครับพี่ๆนะเพิ่งล้างน้ำเฉยๆนะล้างน้ำอาจจะยังไม่ล้างเลยนะ เพราะยังมีคราบอยู่เลยเนาะสภาพเพชรยนต์นะครับรถของเพชรยนต์เรามาแบบนี้เลยนะพี่เนาะอยากให้พี่ดูรถตั้งแต่ต้นน้ำเลยรถที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาเปลือยๆแบบนี้ดูแล้วพี่จะได้ตัดสินใจได้นะครับว่านะเมื่อเทียบกับราคานะ คุณภาพมันคุ้มค่าเปล่านะ ผมยืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาใหม่ของเราสาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ Toyota แล้วก็ Honda เป็นส่วนใหญ่นะครับ ใครสนใจทักทายมาได้นะครับ เราไม่ได้มีแค่ Honda HR-V นะครับ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะครับ แต่ว่าผมอ่ะเป็นคนชอบสีขาว ผมก็เลยเอาสีขาวมารีวิวก่อน แล้วผมก็รู้ด้วยว่าคนไทยนะครับ หัวใจคนไทยชอบสีขาวนะ แต่ถ้าใครชอบสีดำหรือสีเทาดำนะครับ ผมมีให้เลือกนะครับ ทุกรุ่นเลยทุก อาร์ เอส รุ่น อาร์ เอส ก็มีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมอยากพามาดูอันนี้ เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ใครออกภายในเดือนนี้นะครับ มีดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สาม ปีนะครับสำหรับที่สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ แล้วก็มีแถมประกันฉุกเฉิน หนึ่ง ปีหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ผมพูดเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้ารายละเอียดเลยดีกว่านะครับนะสภาพรถนะครับ มาใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟข้างหน้านะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ไฟ Full แอล อี ดี Projector นะครับ ไม่มีมงไม่มีหมอกนะครับ ข้างหน้านะครับโลโก้ Honda ชัดๆนะครับแล้วก็มีตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะมันสะท้อนแสงได้ด้วยเนาะนะรถนะครับรับประกันนะครับไม่เคยชนมานะระบุในสัญญาเลยได้ว่าพี่ได้รถเกรด A นะครับสภาพเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำรอไมล์หรือจมน้ำสบายใจได้เลยนะครับกำเงินห้าแสนมาสักทีอ่ะพี่คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะกำเงินมาเป็นเนี่ยห้าหกแสนสักทีอยากให้พี่ได้รถดีๆเนาะ ใช้ที่หนึ่งนะครับใช้ได้ไปยาวๆเลยนะพี่นะไม่ใช่แบบผ่อนไปซ่อมไปนะครับพี่เนาะหลายๆคนก็มาถามว่าทำไมรถของเรานะครับขายราคาแพงจังพี่ครับก็ดูพี่ดูสภาพรถสิครับมันมาแบบนี้จะให้ผมขายถูกที่สุดในตลาดมันก็ไม่ใช่ป่ะครับพี่เนาะแต่ว่าถ้าพี่อยากได้ส่วนลดหรือว่านะครับส่วนลดแบบพวกของแถมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมคุยกับผู้จัดการผมให้นะทักผมมาเลยศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า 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 แปดนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับใครเงินเดือน หมื่นเก้า หมื่นหนึ่ง หมื่นเก้า เก้าพัน ขึ้นไปมาจัดได้เลยนะครับเนาะนะคันนี้สภาพสวยงามมากเลยนะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วไฟข้างหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ running light นะครับนะสวยงามมากนะครับล้อแม็กนะครับได้ล้อแม็กเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะล้อแม็กสี two-tone นะครับตัดเงานะสวยงามมากเลยนะครับยางได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับเดี๋ยวดูข้างในดีกว่านะครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับสวยงามมากๆข้างในนะครับไม่มีรอยแบบซึมใดๆทั้งสิ้นเลยนะใช้ได้ยาวๆเลยนะพี่คันนี้ใครอยากได้รถ เอส ยู วี สักคันราคาไม่แพงนะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยใครดูรถมือสองไม่เป็นนะครับดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับนะ โลโก้ของกระจกรถนะครับกระจกไม่มีร้าวนะครับกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับภาษีนะพี่จะตกใจว่าเป็นภาษีหกแปดไม่ใช่พี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับก่อนส่งมอบรถแต่ว่าอันนี้มันเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับภายในนะครับ กว้างขวางนะกว้างขวางนะคอนโซลนะครับไม่มีสีซีดเลยรถไม่เคยจอดตากแดดมานะพี่นะสภาพนี่คือใหม่กริบกริบแบบนี้เลยนะครับนะ Honda HR-V นะครับมันก็จะมี Eco Mode ให้เลี้ยว Eco Mode ให้แล้วด้วยนะเบาะหนังตึงเปรี้ยเลยนะครับตัว อี แอล ตัว อี แอล จะมี Honda Lane Watch ให้ด้วยนะมีกล้องถอยกะระยะ Honda Lane Watch มีให้หมดแล้วนะครับกระจกข้างเปิดปิดพับไฟฟ้าได้นะครับมาเดี๋ยวดูเจ้าของเก่าดีกว่านะครับ เจ้าของเก่าเป็นใครเอ่ยนะเดี๋ยวผมมีมีเล่มทะเบียนนะครับเป็นรถหน่วยงานด้วยนะพี่ผมดูยังไงผมดูที่ภาษีนะครับภาษี สี่พัน กว่าบาทเนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะครับถ้าเป็นรถเก๋งนะครับเนาะนะรถหน่วยงานดียังไงรถหน่วยงานนะครับคือเข้าศูนย์ตลอดเลยพี่เนาะเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหรือไม่ก็ทุกหกเดือนนะครับมีประวัติศูนย์ครบไปเช็คได้เลยเนาะพ่อเอ้ยไปเช็คได้เลยนะครับพี่โทษทีนะครับใกล้วันพ่อแล้วเนาะคิดถึงพ่อแล้วนะครับผมมาเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับนะข้างหลังนะครับพื้นที่กว้างขวางแบบนี้เลยนะพับเบาะได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพับเบาะโชว์พี่ดีกว่านะ นะครับ นะครับจะมันจะพับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยที่กว้างขวางมากเวลาพับเบาะเสร็จนะครับกล้องถอยนะครับมีให้หมดแล้วนะตรงนี้นะมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังไม่มีให้นะครับตัว อี แอล นะใครสนใจนะครับเรามีไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงที่บ้านเลยนะครับไม่ว่าพี่จะอยู่ไหนเนาะปรึกษามาได้ตลอดแล้วเดี๋ยวผมนะครับไม่คิดสตางค์สักบาทพี่แล้วก็จะ หาแบงค์ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับเงื่อนไขไฟแนนซ์ดีที่สุดนะครับทักมาเลยนะครับศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า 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 แปดนะลำโพงหกตำแหน่งนะครับดังๆแบบนี้เลยเนาะแถบประตูนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ นะเบาะหนังข้างหลังตึงเปรียนะครับผมว่าเขาใช้งานแค่คนเดียวเนาะเพราะว่านะครับ เพราะว่าสภาพมันดีมากเลยอะพี่เนาะพวงมาลัยนะครับไม่มีถลงถลอกเลยนะครับเบาะหนังนะครับข้างหน้าปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาจะมี paddle shift ให้ด้วยนะไม่รู้จะเห็นเปล่า paddle shift cruise control มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะ change เกียร์ได้ขับสนุกสนุกนะครับพวงมาลัยแบบนี้เลยนะพี่สภาพแรกเข้าของเราสวยงามมากพวงมาลัย multifunction นะครับมีกล้องจอ touchscreen เชื่อมต่อ Android CarPlay Apple App Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับนะเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมี auto brake hold นะครับเวลาใครขับในเมืองก็จะเบรกได้ง่ายนะครับไม่ต้องเข้าเกียร์เบรกบ่อยนะครับมันจะเบรกให้เราเลยเข้าเกียร์เบรกให้เราเลยแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับข้างบนนะสภาพแจ่มๆเลยนะครับนะแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะอันนี้สภาพแรกเข้านะครับย้ำอีกทีพี่ได้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ไม่อยู่นานชัวร์นะ HR-V นะครับสีขาวมีแค่คันเดียวนะครับราคาสภาพดีๆแบบนี้เนาะนะนี่นะครับผมอยากให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่มาชมรถเองรถเองนะครับพี่นอนอยู่บ้านชิวๆได้เลยนะนอนอยู่บ้านแล้วก็นะครับแล้วก็ดูได้เลยนะครับตัดสินใจได้รีบทักมานะครับน็อตนะผมอยากให้ดูนะครับไม่มีรอยขยับขันไขใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะน็อตสภาพเดิมๆแบบนี้เลยทำไมผมให้ดูน็อตเพราะว่าถ้าฝาท้ายเคยชนมานะครับน็อตมันก็จะมีรอยนะครับขันขันน็อตออกมาเพื่อถอด part นะครับ part ข้างหลังไปซ่อมนะ นะแล้วก็ตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับคมกลมชัดเลยนะพี่สภาพสวยงามมากนะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเราแจ้งตรวจนะเพชรยนต์แจ้งตรวจสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดด้วยเนาะพี่นะแจ้งตรวจว่ารถของเราเป็นรถเกรด A นะครับแจ้งตรวจนะครับโดยบริษัทชิคนะไม่ใช่ตรวจเองนะครับไม่ใช่ตรวจเองมัวๆซัวๆนะตรวจด้วยบริษัทชิคแล้วก็มีนะครับใบ cert การันตีด้วยนะว่ารถนะครับของเรานะครับเป็นรถเกรด A รองรับโดยมาตรฐานแบงค์ทั่วประเทศไทยเลยเนาะสบายใจได้เลยเดี๋ยวผมส่งผลตรวจให้พี่เนาะผมไม่ได้พูดปากเปล่าแล้วบอกรถสวยนะครับผมชี้นะครับแล้วให้พี่ดูนะแบบตรงเนี้ยพี่เนาะไฟแท้จากโรงงานเดิมโคยโตะสแตนเล่นะครับเนาะ มันเป็นโรงงานผลิตไฟทับทิมนะครับให้ Honda กับ Toyota ป้ายแดงสบายใจได้เลยนะครับพี่เนาะซื้อรถทั้งที่อยากให้ซื้อกับเพชรยนต์เนาะซื้อคุณภาพดีๆดีกว่าเนาะพี่นะครับแผ่นเพจนะครับไม่มีรอยกัดแกะงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเช็คแล้วนะครับแผ่นเพจแผ่นเพจนะครับเลขตรงนะครับกับในเล่มทะเบียนนะพี่สบายใจได้เลยเนาะได้รถแท้รถเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์คนะครับผมแจ้งทุกคลิปมันคือจุดอะไรมันคือจุดต่างๆนะครับที่เชื่อมต่อนะครับจากโรงงานเลยเนาะอันนี้คือเห็นเม็ดอาร์คคมกลมชัดแบบนี้คือสบายใจได้เลยนะครับว่ารถเป็นรถแท้เดิมจากโรงงานนะครับ นะสำหรับพี่คนไหนที่อยากดูนะครับ ส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ ทักมาเลย ไลน์ ไอ ดี J A M E สี่สามสอง นะครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอและรายละเอียดไปให้เองนะครับน็อตต่างๆนะครับ หูหิ้วต่างๆนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ตรงแถบประตูขาขึ้นนะ รถเป็นสีขาวมุกนะครับ สวยงามมากเลย ใครสนใจนะครับ พี่รีบมาจัดเลยไม่ได้อยู่นานชัวร์นะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ นะ แล้ววันนี้ข่าวตีนะครับ ฝากกด ฝากทุกคนกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วย จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับ แล้วใครอยากเห็นรถแบบไหนต่อนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะพี่ผมจะได้พามารีวิวนะครับ มีทุกราคามีทุกไซส์เลยนะพี่ข่าวตีขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ